นี่คือครั้งแรกของเครื่องบินล่องหน Su ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซีย ออกมาอวดโฉมต่อสาธารณชนในต่างประเทศ โดยรัสเซียส่งเครื่องบิน Su ห้าสิบเจ็ด มาบินโชว์ท่วงท่าสุดพิสดาร ซึ่งเป็นจุดขายของนวัตกรรมอากาศยานเจเนอเรชันที่ ห้า ลำนี้ของรัสเซีย แม้เวลานี้สายการผลิตจะติดขัดเรื่องงบประมาณ และไมโครอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกคว่ำบาตรทำให้การผลิตอากาศยานรบ Su ห้าสิบเจ็ด ต้องชะงักไป แต่เชื่อแน่ว่าการออกมาโชว์ตัวในจีนหนนี้ เพื่อต้องการเปิดตัว และเตรียมเดินหน้าสายการผลิตเครื่องบิน Su ห้าสิบเจ็ด ส่งออกขายเหล่าประเทศพันธมิตรในอนาคต และความคืบหน้าการผลิตเครื่องบินรบรุ่นนี้เป็นเช่นไร วันนี้เรามาติดตามกันครับเครื่องบินรบล่องหน Su ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซีย โชว์ลวดลายจุดเด่นของนวัตกรรมอากาศยานแบบรัสเซีย โดยเฉพาะการพุ่งทะยานเป็นแนวตั้งฉากตรงดิ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า แสดงถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์ ถอดแบบนวัตกรรมจรวดอวกาศของรัสเซีย นอกจากนี้ เครื่องบินรุ่นนี้ยังมีท่วงท่าการบินเป็นเอกลักษณ์ของนักบินรัสเซีย โดยเฉพาะการหมุนรอบตัวเองบนท้องฟ้า ขณะเครื่องบินกำลังทำความเร็วสูง เหมือนเช่นที่เราเคยเห็นในหนังเรื่องท็อปกันซึ่งนอกจากสมรรถนะเครื่องบินแล้ว ตัวนักบินต่างก็ได้รับการฝึกฝนมาอย่างเชี่ยวชาญ ขณะที่การบินแบบฉวัดเฉวียนของนักบินเครื่องบินรบรัสเซีย ยังเคยแผลงฤทธิ์เสี่ยงอันตรายทางอากาศยาน หลังเครื่องบินรบ Su สามสิบห้า ของรัสเซีย บินเข้าแทรกกลางวงเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ขณะทำการบินสกัดเครื่องบินตู เก้าสิบห้า ของรัสเซีย ในเขต เอ ดี ไอ แซด ของ阿拉สกาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางนี้เครื่องบินรบ Su ห้าสิบเจ็ด ผ่านการเข้าประจำการของกองทัพรัสเซีย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งผ่านการใช้งานมาแล้วกว่า หก ปี และยังไม่มีการขายกับประเทศใด เพราะอยู่ระหว่างการพัฒนาทดสอบการบิน เพื่อการผลิตเครื่องบินรบรุ่นนี้ ซึ่งเครื่องบินต้นแบบใช้รหัส ที ห้าสิบ ฟักฟา มีความสามารถเทียบเท่ากับเครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ ห้า ของสหรัฐ อย่าง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู โดยได้รับการออกแบบเป็นอากาศยานล่องหน หรือ Stealth ขณะที่รัสเซียเปิดสายการผลิตเครื่องบินรุ่นนี้ใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งการผลิต Su ห้าสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น และส่งมอบเครื่องบินใหม่ทั้งหมด สิบสอง ลำ ให้กับกองทัพอากาศรัสเซีย สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และคาดว่าในปีนี้จะมีการสร้างใหม่รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ ลำ แต่จากการคว่ำบาตรต่ออุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของรัสเซีย ทำให้ประสบปัญหาการจัดหาอุปกรณ์การบิน และไมโครอิเล็กทรอนิกส์จากชาติตะวันตก ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของห้องนักบินเครื่องบินขับไล่ และเครื่องบินโจมตีชั้นสูง เมื่อมาดูท่วงท่าการบินที่ไม่เหมือนใคร ส่วนหนึ่งมาจากการออกแบบเครื่องบิน และหลักอากาศพลศาสตร์ โดยเครื่องบินรบ Su ห้าสิบเจ็ด มีลำตัวปีกแบบผสมผสาน เครื่องบินควบคุมแรงขับ และส่วนขยายรากปีกด้านหน้าขนาดใหญ่ ที่เลื่อนศูนย์กลางอากาศพลศาสตร์ไปข้างหน้า ส่วนขยายเหล่านี้มีตัวควบคุมกระแสลมที่ขอบด้านหน้าแบบปรับได้ เพื่อควบคุมกระแสลมที่เกิดขึ้น และปรับสมดุลมุมปะทะที่สูง รวมถึงการกู้คืนการหยุดนิ่งอย่างรวดเร็ว หากระบบควบคุมแรงขับล้มเหลว สำหรับการเบรกอากาศปีกจะเบี่ยงขึ้น ขณะที่แฟร์พอนจะเบี่ยงลง และตัวกันโครงแนวตั้งจะเอียงเข้าด้านใน เพื่อเพิ่มแรงต้าน อย่างไรก็ตาม โลกโซเชียลของจีนกลับวิจารณ์เครื่องบินรบ Su ห้าสิบเจ็ด ที่เดินทางมาร่วมงานแอร์โชว์ไชน่าครั้งที่ สิบห้า จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่เมืองจูไห่ มณฑลกวางตุ้งของจีน หลังโลกโซเชียลโฟกัสอุปกรณ์และวัสดุตัวเครื่องบิน อาทิเช่น น็อต สลักเกลียว ที่จำนวนมากวางไม่ตรงตามแนว รวมทั้งเปรียบเทียบระหว่าง Su ห้าสิบเจ็ด กับ J ยี่สิบ ซึ่งเป็นเครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ ห้า ที่จีนผลิตขึ้นมาเอง โดยระบุว่า J ยี่สิบ มีความล้ำหน้ากว่า และเชื่อว่า Su ห้าสิบเจ็ด ไม่สามารถตอบสนองความคาดหวังของเครื่องบินรบล่องหนที่ล้ำสมัยในยุคนี้ได้ โดยในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด รัสเซียยังไม่มีการส่งมอบเครื่องบิน Su ห้าสิบเจ็ด และมีรายงานว่าเครื่องบินรบรุ่นที่จะส่งออก ไม่น่าจะมีการจำหน่ายจนกว่าจะถึงปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไป ซึ่งเครื่องบินรบตระกูล Su ห้าสิบเจ็ด จะมีอยู่ สาม รุ่น รุ่น Su ห้าสิบเจ็ด ผลิตสำหรับกองทัพอากาศรัสเซีย วางแผนทั้งสิ้น สาม ฝูงบินรวมกว่า เจ็ดสิบหก ลำ อีกรุ่นคือ Su ห้าสิบเจ็ด อี ซึ่งจะเป็นรุ่นที่ผลิตเพื่อการส่งออกในอนาคต รวมถึง Su ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดของกองทัพ ขณะที่เครื่องบิน Su ห้าสิบเจ็ด เคยร่วมปฏิบัติภารกิจรบยูเครน ประกอบด้วยการบินโจมตีเป้าหมายด้วยขีปนาวุธนอกเขตพื้นที่ปฏิบัติการ โจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน แต่เป็นปฏิบัติการในน่านฟ้ารัสเซีย เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อย สิบห้า เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เครื่องบินรบ Su ห้าสิบเจ็ด จำนวน สี่ ลำ ปฏิบัติงานในเครือข่ายการปราบปรามการป้องกันทางอากาศของศัตรู หรือ เอส อี เอ ดี เหนือยูเครน เพื่อระบุและทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพลเซอร์เกย์ ซูโรวิกิน แห่งกองทัพรัสเซีย อ้างว่าเครื่องบินรบ Su ห้าสิบเจ็ด ถูกใช้ในบทบาททางอากาศ และการโจมตีจากอากาศสู่พื้นดิน ระหว่างสงครามในยูเครน โดยเครื่องบินรบรุ่นนี้ได้ทำลายเป้าหมายไปหลายแห่ง ส่วนในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เครื่องบินรบ Su ห้าสิบเจ็ด ได้รับการคุ้มกันโดยเครื่องบินขับไล่ Su สามสิบห้า จำนวน สอง ลำ ปฏิบัติการยิงขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายในยูเครน โดยใช้ขีปนาวุธร่อน เครื่องบินลำดังกล่าวบินเหนือเขตลูฮันสก์ เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เครื่องบินรบ Su ห้าสิบเจ็ด ได้ใช้ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศยิงโดรนซูคอย เอส เจ็ดสิบ ของรัสเซีย ที่ควบคุมไม่ได้ตกเหนือน่านฟ้ายูเครน โดยอยู่ห่างจากแนวรบยูเครนไปประมาณ สิบหก กิโลเมตร แม้ในโซเชียลมีการอ้างว่าเป็นการยิงเครื่องบินของรัสเซียตกในดินแดนยูเครน ทั้งนี้เครื่องบินรบ Su ห้าสิบเจ็ด ถือเป็นนวัตกรรมเจนที่ ห้า ที่รัสเซียหมายมั่นครองเจ้าเวหา และเทียบรุ่นกับเครื่องบินรบ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู ซึ่งถือเป็นเบอร์หนึ่งในนวัตกรรมอากาศยานเครื่องบินรบในยุคนี้ของสหรัฐ ท่ามกลางนวัตกรรมอากาศยานเจเนอเรชันที่ หก กำลังจะถูกเปิดตัว ซึ่งรัสเซียอาจได้รับผลกระทบมากที่สุดในการผลิต เนื่องจากถูกกีดกันทางเทคโนโลยี หลังเจอคว่ำบาตรในวิกฤตสงครามยูเครน